สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักกูดจ้า โอ้ยมาจอบหลายเทื่อแล้วเดี๋ยวเก็บจักเทื่อเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ผักกูดญี่ปุ่นจ้ะ งามๆเลยบัดนี้โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะยอดอวบ กูดญี่ปุ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักเลยบัดนี้ โอ้น้ำ น้ำน้ำน้ำ ปาด หนอดยังไง อวบ โอ้ทางในพี่น้องเดี๋ยวไปข้างใน ไปเก็บข้างในกัน โอ้ยน้ำไหล ปาดพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มานี่มาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยสังหลางอยู่พี่น้อง อันที่ออกใบแล้วก็เยอะ แต่ว่าเรา จะเลือกเอา ยอดที่ว่าท่านใดนี่นะ ออกไว้ก่อน ปาดยอดนี่ อวบกำลังขึ้นก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำ อ่ะ กะสิ กองไว้ก่อนนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเป็นแถวอยู่นะ ว้าดเป็นแถวไปหมด จ้ะ นี่อันนี้ ออกใบเยอะแล้วบ่เอา อันนี้ผักกูดญี่ปุ่นหรือผักกูดสามงามเด้อจ้ะ ปาด มันเขาอยู่ข้างในนะจ๊ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเขาเปิดออกนะจ๊ะมึงนะ เพราะว่าเขา เนี่ยเขาใบเขาคุ้มนะจ๊ะเนาะมึงนะเปิดออกปาด โอ้ยอ่อนซ่อนฮะนี่ อ่อนซ่อนนี่เปิดออกอีก ปอดเปิดออก อืม นี่ มีปีนี้นะพี่น้องเอ้ยได้เก็บ ได้เก็บผักอัน กูดงามๆเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้ายุ เพิ่งสิอัน พ่อเนาะจ้ะนี่ ผักกูดอันนี้นะ จะเก็บมาโดนแล้ว เห็นอยู่ก็เห็นเห็นแบบน้อยๆบ่งามไหมพี่น้อง มีปีนี้ละสิได้เก็บ ผักกูดงามๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้ายุเปิด เปิดบ้องหนุ่มนี่มีบ่ เพราะว่าคันเขาขึ้น อยู่ในอันนี้เขาสิ งามนะจ๊ะนั่นนอผลขึ้นมาสั่น เจ้ากำลังผล ต้นเขาคุ้ม ปาด โอ้ ปาด ขึ้นมาทางนี้อัน เห็นเนาะ โอ้หักซ้ำ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน พี่น้อง ปาดเดี๋ยวพี่น้องเลย สร้างล้างอยู่ แต่เก็บน้ำผลจักเถื่อนเนี่ยวันนี้ เห็นอัน ไอ้เขาเจ้าเก็บเนาะ พี่น้อง เห็นผู้อื่นเขาเจ้าเก็บโอ้ย เหลือใจบ่มีหยังดอก เหลือใจงามน้ำเพิ่นทั้งอันเหลือใจเจ้าของบ่ได้เก็บคือเพิ่น ออก ว่าก็ออกนี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณ เก็บทางไหนก่อนเนาะ ปากเข้าไปทางนี้ก่อน เก็บอ้อมๆไปทางคน โอ้ยน้ำน้ำก็จะเป็นหลาย น้ำหลายหลายพี่น้อง น้ำ หมากแบล็คเบอร์รี่นั่นแหละมาเด้อพี่น้องเด้อเก็บผักกูดนำกัน มาพ้อดงผักกูดแล้ววันนี้ เอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาผักกูดไปกินจ้า เอาไปผัดหรือจะเอาไปเฮ็ดเมนูหยังดีล่ะพี่น้องฮะ เอาไปผัดเอาไปลวกเนาะจ้ะ โอ้ยหลายคักมีแต่ยอดบวบ พอได้ไปกินแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่
สวัสดีครับ Ich habe die Arbeit.
ลุงจดเป็นผู้เก็บน้ำกลนพี่น้องเก็บใส่ถุง เก็บใส่กัน เป็นอัน ยืนถ่ายอยู่ทางนอกเมื่อกี้ เก็บซอยกัน
Stellen oder legen? Stellen, ne? Ist klein.
เนี่ย โอ้ยป่าอยู่เก็บมาตาทางหนจ้ะเมื่อกี้ทางเขาเนาะ เก็บมาแล้วก็ว่างยายมานำทางอะพี่น้อง ให้พระเอกเก็บใส่ถุงให้ เก็บซอยกันจะได้รวดเร็วเนาะ มี เอฟ ซี ถามมาว่าอัน ฝรั่งเป็นกินเป็นบ่ผักป่า กินบ่เป็นเด้อจ้ะพามาเก็บดี พามาเก็บแล้วก็บ่แม่นแต่พามาเก็บที่พี่น้องเอ้ยอัน ไปเฮ็ดงานกะ หาจอบผักป่าหาเลาะเบิ่งผักป่าให้ป้ายุนำยามเลิกงานหรือยามมันพักจั่งซี้นะจ๊ะเนาะป๊าดยอดนี้หาเบิ่งผักให้แล้วก็พาไปเก็บจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องอ้าวยอดนี้ลืมบ่เห็น นี่ยอดหนึ่งเก็บบ่หมดอือหือเขาขึ้นใบมันนะป้าอยู่เห็นหม้องนี้ นี่ทางหลังหม้องนี้คนเขามาเก็บหม้องนี้
Besser hier in die Tasche, das diesmal. Wenn man Kuckuck hört, muss der Geld klappern. Geld rasseln. Hast du vorhin im Film gesehen? <laughs>
เทิงเก็บใส่ถุงเทิงจมเอาถุงมาจะแม่นถุงน้อยปากกะแคบพะนะพี่น้อง <laughs> อย่าบ่ถุงบ่อึดบ่อยากอยู่เฮือนคือบ่เอาถุงหันปากกว้างๆมานะ
Wenn du den Kuckuck hörst, Kuckuck,
อ้าว
hast du Geld rascheln.
ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
Dann hast du immer Geld.
อ่า บ๊ายบาย
Bye. Bye.